คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำการวิเคราะห์ตัวอย่างนะครับ Club Friday The Series สิบเอ็ด ตอนหลงรักนะครับจะมาทำการวิเคราะห์ตัวอย่างนะครับผมแล้วก็อ่านเรื่องย่อนะครับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิป spoil นะครับถ้าใครเนี่ยไม่ชอบ spoil นะครับผมสามารถกดออกจากคลิปนี้ไปได้นะฮะก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดย้อนถึง อี พี ที่แล้วกันก่อนแล้วกันนะครับผมว่าเรื่องราวเนี่ยมันไปถึงไหนกันแล้วนะครับหลังจากที่ไทยกับก้อยนะครับผมแอบมีความสัมพันธ์กันแบบลับๆนะครับความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่แบบว่าไทยกับก้อยเนี่ยแอบมากุ๊กกิ๊กกันที่ผับนะครับหรือร้านที่เขาทั้งคู่เนี่ยทำงานกันนี่แหละที่บาร์โฮสเนี่ยแหละนะฮะและพรนะครับแฟนของไทยเนี่ยก็เริ่มสงสัยว่าไทยเนี่ยทำไมมีกลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงเนี่ยติดตัวมาหลายๆกลิ่นนะครับผมในวันเดียวกันนะครับพรเนี่ยก็เริ่มที่จะตามสืบแล้วว่าแฟนของตัวเองเนี่ยทำงานเป็นอะไรนะครับส่วนแฟนของก้อยก็เหมือนกันนะครับจ้างคนให้มาแอบถ่ายรูปถ่ายคลิปนะครับผมว่าก้อยเนี่ยทำอะไรมีความสัมพันธ์กับใครนะครับจนได้เห็นว่าไทยเนี่ยมารับก้อยแล้วก็มีการกอดกันคอเคลียร์กันนะครับผมจนถึงไปที่ทำงานเลยนะฮะแล้วแฟนของก้อยเนี่ยรับรู้นะครับผมแต่ก็บอกให้ตามต่อไปนะครับส่วนพลอยหวานนะครับพลอยหวานน่ะเธอเนี่ยมีความอยากจะได้ไทยมากๆเลยนะฮะและพลอยหวานเนี่ยก็เห็นว่าไทยเนี่ยกับก้อยเนี่ยสนิทสนมกันนะครับหลังจากนี้นะครับผมก็จะเป็นตอนที่พลอยหวานเนี่ยต้องการที่จะปะทะแล้วนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์ตัวอย่างนะครับผมใน อี พี ต่อไปนั่นก็คือ อี พี สาม นั่นเองนะครับหลังจากที่พรนะครับผมสงสัยนะฮะว่าไทยเนี่ยทำงานเป็นอะไรเพราะว่าไทยเนี่ยบอกกับพรว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กเสิร์ฟนะครับที่บาร์แห่งหนึ่งจนพรเนี่ยตามมาเจอนะครับผมในที่ที่ทำงานที่ไทยทำนะครับแล้วเมื่อพรเนี่ยเข้าไปในร้านนะฮะก็มีคนเนี่ยเข้ามาต้อนรับพรก็บอกว่าเออต้องการเด็กไหมมีโต๊ะนั่งหรือยังอะไรอย่างนี้จนพรเนี่ยเห็นว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นบาร์โฮสนะครับซึ่งเป็นบาร์ที่ผู้ชายเนี่ยต้องมาเต้นต้องมา entertain นั่นเองนะฮะและในขณะที่ไทยเนี่ยกำลังรับแขกอยู่และแขกคนนั้นก็คือพลอยหวานนั่นเองนะครับในชุดทาซานนะฮะที่กางเกงลายเสือนะครับแล้วก็มีใบไม้เป็นเถาวัลย์เนี่ยห้อยตามตัวนะครับและในชุดนี้เองแหละนะครับผมที่ไทยเนี่ยได้มาเจอกับพรนะครับผมด้านนอกและพรเนี่ยก็รู้ว่าไทยเนี่ยทำงานเป็นบาร์โฮสนะครับพรก็เลยเอาน้ำเนี่ยสาดใส่หน้าไทยนะครับแล้วก็ทะเลาะกันนะครับแล้วพรเนี่ยก็กลับไปที่ห้องนะครับผมแล้วก็คุยกับเพื่อนนะก็บอกว่าจะให้บอกคนอื่นว่ายังไงให้บอกว่าผัวพรเนี่ยเป็นกะหรี่หรอทำงานเป็นกะหรี่หรออย่างเงี้ยพรรับไม่ได้นะฮะความสัมพันธ์ของพรกับไทยเนี่ยก็เริ่มที่จะไม่ลงรอยกันแล้วนะครับผมซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับก้อยเนี่ย ก็เริ่มค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับและพลอยหวานนะครับผมเธอเนี่ยหลังจากที่เธอเห็นก้อยกับไทยเนี่ยสนิทสนมกันนะครับผมเธอก็เหมือนแบบว่ามาขู่นะฮะไม่ให้ก้อยเนี่ยเข้ามายุ่งกับไทยเพราะว่าเธอเนี่ยต้องการที่จะได้ไทยนั่นเองนะครับตัวละครของพลอยหวานเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบว่าเป็นเหมือนนางร้ายแต่ก็ออกแนวแบบน่ารักน่ารักเนาะและเมื่อก้อยเนี่ยมีเรื่องกับพลอยหวานนะครับซึ่งเป็นลูกค้า วี ไอ พี เลยของร้านนะครับผมทำให้เจ๊เนี่ยต้องเรียกก้อยนะครับผมมาคุยแล้วก็มีการคุยกันถึงขั้นที่แบบว่าก้อยเนี่ยจะยอมแลกทุกอย่างเนี่ยยอมทิ้งแฟนของตัวเองเนี่ยแลกกับบาร์โฮสแค่คนเดียวหรออะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัดมาที่ฉากที่พลอยหวานนะครับอยู่ในห้องกับไทยสองคนอันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าไทยเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องกับพลอยหวานได้ไงอาจจะต้องการไปขอโทษแทนก้อยหรือเปล่านะครับผมอันนี้คือเดานะเพราะว่าปกติไทยเนี่ยก็ไม่น่าจะเล่นกับพลอยหวานขนาดนี้นะครับถ้าใครได้ดูในตัวอย่างใหญ่ก็น่าจะเห็นว่ามีฉากที่ทั้งคู่เนี่ยลงไปในอ่างกุชชี่ด้วยกันนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าจะมีอะไรกันมากน้อยแค่ไหนนะในฉากนี้นะจะได้กันหรือไม่ได้ไม่รู้นะฮะเป็นฉากที่พลอยหวานนะครับผมนั่งอยู่บนเตียงนะครับแล้วไทยเนี่ยก็ถอดชุดถอดผ้าออกนะฮะพลอยหวานนี่ก็โอ้นะฮะไม่รู้ว่าไทยเนี่ยแก้ผ้าให้พลอยหวานดูหรือเปล่านะครับและพลอยหวานนะครับก็เซลฟี่รูปที่เธอเนี่ยคอเคลียร์กับไทยนะครับส่งไปให้ก้อยดูนะฮะก้อยนี่ก็ถึงกับหน้าเสียกันเลยทีเดียวนะครับโอเคอันนี้เป็นเรื่องราวนะครับผมใน อี พี ที่สาม อี พี ต่อไปนะครับซึ่งไม่รู้ว่าพลอยหวานเนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างก้อยกับไทยเนี่ยสั่นคลอนหรือเปล่านะครับและความสัมพันธ์ระหว่างก้อยกับแฟนหนุ่มเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านเรื่องย่อให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมมันอาจจะสปอยไปถึงใน อี พี หน้ากันเลยทีเดียวนะครับเรื่องย่อเนี่ยเขาบอกว่าหญิงคนหนึ่งมีอาชีพเปิดเพลงในบาร์ที่มีผู้ชายให้บริการและด้วยความใกล้ชิดกับผู้ชายที่มีอาชีพให้บริการอยู่ในบาร์ทั้งที่เธอเองก็มีคนรักอยู่แล้วเธอจึงตัดสินใจบอกเลิกกับคนรักของเธอเธอมั่นใจอย่างมากว่าความรักครั้งใหม่ครั้งนี้ดีกว่าครั้งเก่าเธอหันมาให้ความรักและทุ่มเททุกอย่างเพื่อผู้ชายผู้ให้บริการในบาร์โฮสคนนี้แต่ด้วยอาชีพของเขาที่ต้องทำงานกับผู้หญิงอยู่มากมายการแสดงออกการเอาอกเอาใจการดูแลที่ต้องทำให้กับผู้หญิงคนอื่นเป็นสิ่งที่เธอต้องเห็นอยู่ตำตาตลอดเวลาซึ่งเธอเองก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าเธอเป็นคนขี้หึงและไม่มีวันยอมรับได้กับสิ่งนี้ยิ่งรักมากยิ่งทนไม่ได้แต่จะทำอย่างไรในเมื่อรักมากมายรักจนไม่แน่ใจว่านี่คือความรักหรือจะเป็นแค่ความหลงนะครับเรื่องราวในเรื่องย่อเนี่ยเขาก็บอกเลยนะฮะว่าหลังจากนี้นะครับก้อยเนี่ยจะบอกเลิกนะครับผมคนรักของเธอเพื่อตัดสินใจที่มาคบกับไทยนะครับซึ่งไทยเนี่ยก็น่าจะเลิกกับพรนะฮะเพราะว่าพรเนี่ยมารู้ว่าไทยทำงานอะไรหลังจากนี้เนี่ยเขาทั้งคู่เนี่ยก็คงจะมาคบกันนะครับแต่ด้วยความที่ไทยนะฮะต้องทำงาน entertain ต้องทำงานบริการแบบว่าต้องดูแลสาวๆที่เข้ามาหาอย่างเช่นพลอยหวานนี่แหละนะครับทำให้เธอรู้ตัวว่าเธอเนี่ยเป็นคนขี้หึงแค่ไหนเธอไม่มีวันยอมรับได้นะครับผมกับสิ่งที่เธอเนี่ยต้องเห็นอยู่ตามตาตลอดนะครับเมื่อเธอเนี่ยรู้สึกว่ารักมากเนี่ยเธอก็ยิ่งไม่แน่ใจแล้วว่าสิ่งที่เธอเป็นอยู่เนี่ยเป็นความรักหรือแค่หลงนะครับตอนหลังเนี่ยก้อยนะครับผมคงจะมาคิดได้ ในวันที่เธอเนี่ยไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ ซึ่งส่วนมากเนี่ย Club Friday มักจะจบลงด้วยไม่สมหวังนั่นเองนะครับ ถ้าใครเริ่มต้นด้วยการทำผิดแบบนี้แล้วนะฮะ ไม่ว่าจะมีกิ๊กยอมบอกเลิกกับแฟนแล้วมาคบกันสุดท้ายเนี่ยก็ไปไม่รอดทุกคู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะ สุดท้ายเธออาจจะมารู้ตอนหลังว่าเธอเนี่ยหลงไทยไม่ได้รักไทยนะครับ เพราะชื่อเรื่องก็บอกอยู่ว่าหลงรักนะ และสุดท้ายทุกคนก็จะไม่เหลืออะไรนะครับพลอยหวานนี่ก็อาจจะไปติดบาร์โฮสคนใหม่ ส่วนไทยนี่ก็อาจจะไม่มีคนเปย์แล้วนะฮะ อันนี้คือ spoil อาจจะจริงหรือไม่จริงไม่รู้นะครับ น่าจะประมาณนี้นะฮะ ก็ติดตามชมใน อี พี ที่สามแล้วกันนะครับ เนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับ ผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ